วันนี้นะครับเราจะวาดนะครับ หินสีนะครับ มาร้อยเป็นกำไลนะครับ นี่ครับแล้วก็วาดตามจุดไปเลยครับ แบ่งเป็น4จุดไปเลยนะครับ ล่างตามเลยนะครับผม เนี่ยแล้วก็วงกลมไปเรื่อยๆเลยนะครับ วงครับผมนี่ นะครับ วงเลยครับ เดี๋ยวเขาจะเป็นวงกลมเองนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้คล้ายๆครับ ไม่ต้องเหมือนหมดหรอกครับผมนะ เหมือนเราฝึกมือนะครับ แค่กระดาษนะครับ อันนี้ใช้กระดาษโน้ตนะครับ มาทำนะครับ มาวาดนะครับ แล้วก็ปากกาเคมีนะครับ นะครับ หรือปากกาเมจิกนั่นเองนะครับ ผมแล้วก็วนๆนะครับ การฝึกมือนะครับผม นี่ ฝึกทุกวันครับ เดี๋ยวจะเก่งอีกนะครับ ขอให้วาดนะครับ จะใช้กระดาษอะไร จะใช้ดินสออะไรก็ได้นะครับ ขอให้วาดไปเลย แล้วมีแบบนะครับ แล้วก็วาดตามแบบไปเลยนะครับผม วาดไปเลยนะครับผม เสร็จเรียบร้อย